บทสวดธรรม,มาจักกับปวัตนส,สูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภารานสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคทายตัตะตโคภควาปัญจวาคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเม ピカウェアンタパパシテナナセヴィタパヨジャヤンカメ、スカマ、スカリカ、ヌヨコ、ヒノ、カモ、ポドチャニコ、アナリヨ、アナタサン、ヒトヨジャヤン、アタキラマタ、ヌヨコ、トコ、アナリヨ、アナタサン、ヒト。 เอเตเตภิกขเวอุโพอันเตอนุปัคัมมามัจฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณียานกรณีอุปสมายาอภินยายภสัมโพธายานิพนาญาสังวรตติกตมาจะสะภิกขเวมัชฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักุกรณียานการณีอุปสมัยอภินยาญาสัมโพธายะนิพพานญาสังวัตติอายเมอริโยอัตถังคิโกมัคโคะไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกะโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาชโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคตเณรภิสัมพุทธาจากุกรณียาณกรณีอุปสมายอภิญญาญาสัมพธายานิพานาญาสังวัตติอทังโขปนาภิกขเวทุขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุขามรน้ำปิทุขังโสกปริเทวตถุกัตโทมนาสุปายาสาปิทุขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยํปิดชังนลราติตตมปิทุขังสังกิเตนปัญจุปาทานขันธาทุขาอิทังโคปนาภิกเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภาวิกานันทิราคะสหกตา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 พินันทิเนียไสยยทีทังกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอีทังโคปนาภิกขเวทุก ุกขคิโรโทอริยสัจจโยตัสเยวตันหายะเสสวิราคนิโรโทจะโคปตินิสโคมุติอนาลโยอิทังโคปนาพิคเวทุกข์คิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจ์อัยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมคโคไสยทิทังสัมมาทิติสัมมาสังกปะ สัมมาวาจาสัมมากรรม,มตโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสม,มาธิอิทังทุขังอริยสัจจันติเมพิคเวภูเพอันโนสุตเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิญาณ ทัปปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังถูกังอริยสัจจังปรินยายนติเมียภิกขเวปูเพอนาโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโค ปณิทังทุขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิคเวปุเพอนันโสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกคสมุทโยอริยสัจจันติเมพีคเว ปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกัสมุทยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมพีคเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโกปนิทังทูกขสมุทัยออริยสัจจังปะหีนันติเมพีคเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทังทูกขนิโรโธอริยสัจจันติเม พีคเวอนุสุเตอนุสุตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณนิทังถูกานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมพีคเวปุเพ อนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิจชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทูกขนิโรโธอริยสัจจังชาติจิกาตสัจจิกตันติเมพีคเวปูเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังถูกขนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพีคขเวปูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจงพาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเมพีคขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมพีคขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการัง ยะถาภูตังยานาถาสนังนาสุวิสุท ah ธังอโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัพรามเกสัสมาณพระมณิยาปชาญาสเทวมนุสายอนุต an รังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโปจจัญญาสิงยโตจะโคมีภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทศการังยถาภูตังยานทาสนังสุวิสุธังอโหสิอาหังพีคเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรามเกสัตสมณพรหมณียาปชาญาสเทวมนุสยอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิงยานันจะปนาเมทาสนังอุทปาทิอากุปาเมวิมุตติอัยมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติอิทัมโวจะภะคะวาอาตมนาปันจวาคียาภิกขุภะควะโตหาสิตังอภินันทุง อิมาสมินจะปนวัยยาการณาสมิงพันยามาเนอายาสมะโตโกนทันยาสวิลชังวีตมลังธรรมาจากกุงอุทปาที่ยังกินจิสมุทยธรรมมังสับพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะพรกควัตตาธรรมาจากเกภูมมาเทวาสัตรมนุสาเวสุงเอตามพรกควัตตาภารานสิยัง อิสิปัตนมิกาทายอนุตรังธรรมจักังปวัตติังอปฏติวัติยังสมเนหะวาพระมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติ อุมมานังเทวานังสัตถังสุตตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตถมนุสสาวสุงจาุมหาราชิกานังเทวานังสัตถังสุตตวะตาวติงสาเทวาสัตถมนุสสาวสุงตาวติงสานังเทวานัง สัตถังสุตตวายามเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตถังสุตตวาดุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัตถังสุตตวานิมมานรติเทวาสัตธมนุสาเวสุง นิมานรตินังเทวานังสัททางสุตวะปารนิมมิตวะสวัตติเทวาสัตธมนุสาวสุงปารานิมมิตวะสวัตตินังเทวาังสัททางสุตวะพระมกายิกาเทวาสัตตมนุสาวสุงเอตัมภะวตาภารานสียงอิสิปตะเนมิคทาย อนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสมเนรวาพระมเนรวาเทเวนาวามาเรณาวาพระมุนาวาเกนะชิวาโลกาสัมมินติอิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหเตนะยาวะพระมโลกา สัตโตอาภูคาจิอยัญจัตสหัสีโลกาตุสังกรรมปิสัมะกรรมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอธะโคภควาอุทานังอุทานสิัญญาสิวัตโพ โกณทันโยัญญาสิวตาโพโกณทันโยติอิติหิทังอายะสมะโตโกณทันยะสะัญญาโกณทันโยตะเววะนามังอะโหสีติ พุทธานุสติอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปนโนสุขโตโลกวิทูอานุตตรโอปุริสธรรมะสารถิสัทธเทวมนุษสานังพุทโธภควาติธรรมานุสติสวาขาโตภควตาธโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิกปัจตังเวทิตาโพวินยุหิติสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาดาปุริสาบปุคลา เอสาภควตัตโตสาะวะกะสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกะระนิโยอนุตรรังปุญญาเกต,ตังโลกัสาติพระคาถาชินะบัญชรสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรมมลังสี ชยาสนากะตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทะโยพุทธ,ธาอัตถวิสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัธเทธเกเตมุนิสาราศีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเน е สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรศ พระคุณากรโรหะทะเยเมอนุรุธโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจะวะจาวามะเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทราหุลากัสโปจะม,มหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสะโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกาโรโอ นิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงฆะโวกุมารกัสโปเทโรมะเหสีติตตวาทโกโสไมหังวะโสไมหังวะทเนนิจังปฏิทาสีคุณาการโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวะลีเทราปัญจะอิเมชาตานละนละเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตานิชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโนชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักกิเนเมตะสุตตะกังทัชชากังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมรปริตตันจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสอากาเสฉัทนนงอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาภาหิรัส พาหิรัชชัตตุปัฏฐาอาเสสาวินายังยันตุอนันตะชินาเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชรมัตชัมหิวิหารันตังมหีตะเลสธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขุโตสุระโชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตราโยสัตธรรมานุภาสัตธรรมานุภาวะปาลิโตจรามิชินปัญชเรติ บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหาหัสสมภินิมิตาสาวุธันตังกลีเมขลังอุทิตโคระสเสนามารังธานานิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชิตาสาพพรติงโครัมปนารวกมักขมาทัตยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเ,ชต,เตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิราราคิริงขชวรังอติมัตตภูตังทาวขิจจกรรมสนีวสุธารุณันตังเมตตาบุสเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตตขคขมติหัตสุธารุณันตังทาวันติโยชนะปะทถังคุลิมาละวันตังอิทีปิสังกตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตธมุทารังอิวะคะพินิยาจินจายาดูดวจนังชนากายมัจเฉสันเตนะโสมวิตินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมัติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจฉริโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภูจักัง วิพุธังมหิธิงผูเตนะเทระผู้ชเคณัฐมาปยันโตอิทูปเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิทุขาหาติทิ่ผู้ชเคณสุทัตตาทังประมังวิสุทธิชุติมิตรที่ปกาพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตคาทายโยวาจโนทีนาทีเนสารเตมตันทีหิตาวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานน โมขังสุขังอธิคมัมย,ยนะนาโรสปัญโยมหากาุนิโกนาทโทหิตายสัพพานินางปุเรตวะปารมีสพัพพัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสจัจวัชนะสโตุเตชะยมังคลังชะย,ยันโตโพธิยามมเลสกยานังนันทิวตัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยสุชยมังคะเล อภราชิตตปัลลังเกสีเสปทาวิปุคเรอภิเสกเกสะพระพุทธานังเขาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปภะตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจริสุปัทคินังกายกรรมังวาจกรรมังปัทคินังปัทคินังมโนกรรมังปะนิทิเตปัทคินาปัทคินานิขตวานาละพันตัเตปักคีเน วัตุสัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเต ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนนภวันตุปูชิตาโสดทิงกระโนเตทวิหารมันเดเลเทราจะมัชชานวกาจะพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัปนานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาพุชาเยปิจะอันดสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกายิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปีทุกัสสการนตุสังขยังท้าตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจภุคลาสังโคโหตุสมะโคอัฏฐายาหิตายะจ อเหรักขตุสัทธมโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมาปาภุรยายามะทาเมอริยปรปเวทิเตปสันนาหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวทชันโตกาเลเทโวปวสตุอุทธิภาวะอุทธิภาวภาวยสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตรชัง นิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาีโนปะชังรักขันตุสัพพธาเทวตาอุยโยชนะคาถาบทสงเทวดาทุกขปตาจจนิทุขาพยาปัตาจจนิพยาโสกปัตาจจนิโสกาหนตุสเพปิปานิโน เอตวตตาจามเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัทธายสีหลังรักขันตุสัพทาภาวนาพิรตาโหตุขัดฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังลังครักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธา นุภาเวนะโสตถีหนตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพัธมานุภาเวนะโสตถีหนตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโนสตถีหนตุนิรันตารังสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส สภ菩提ธรรมปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสปโสสเพพุทธาพาลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสปโสสเพพุทธาพาลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสปปโสสภ菩提ธรรมปลปตาปเจกานันจะยังพลัง อรันตนันจเตเชนารังพันธามิสปะโสสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจเตเชนะระังพันธามิสปะโสสเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจเตเชนะระังพันธามิสปะโสสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจเตเชนะระังพันธามิสปะโสสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิส,สัพพโสสเพพุทธาภรปตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียญยอดเศรษฐีเหรียนไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสา บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายบุญนี้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญานและเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้งสีคืออายุวันนะสุขภะเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านนะครับ